เอาละครับเกมของ U10 กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สิงห์บ้านแพ้วจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับดวลกับหลักเมืองนะครับหลักเมืองในชุดสีเหลืองทองนะครับ ก็สิงห์บ้านแพ้วส่งเจ้าบีทลงไปนะครับออโต้ก็จิตาตาแล้วก็ เจ้าพอสนโมนะครับ6คนของสิงห์บ้านแพ้วนะครับดวลกับ6คนของหลักเมืองนะครับ จะเป็นสิงห์บ้านแพ้วได้เขี่ยกลางก่อนนะครับโดยนโมครับเขี่ยกลับหลังไปให้ตาตาเลยครับตาตาได้บอลแล้วเตะเข้ากลางมาที่ก็จีครับเล่นกันทางด้าน ซ้ายนะครับออกบอลมาเจ้าพอ
พอแทงเลยพอแทงเลยแทงเลยให้บิดเลย
ส เข้ากลางแล้วเสียไหมเสียไหมแล้วจังหวะนี้ล้มไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเป็นบอลของ หลักเมืองนะครับแต่ลอดขาไม่รอดนะครับก็จีได้บอลให้ตา
ตาหลังเข้า
ส่งไปตรงกลางหลักเมือง20ได้ไหม17ไปแล้วครับตัวทีเด็ดด้วยครับตัวนี้
ใครเดินเปลี่ยนออกเลยเว้ย
17แล้วก็ <laughs> 20ได้บอล
เฮ้ยเข้าบอลดิ
20ออกมาทางด้านขวาครับ46หลักเมืองยิงอัดก็จีเข้าไปนะครับ
ใครเดินเปลี่ยนออกเลยเว้ย
บอลกระดอนออกด้านหลังไปเป็นลูกเตะมุมนะ ของหลักเมือง
โอ้ โอ้ โม โม เกมรับ เกมรับ
เตะมุมของหลักเมืองนะครับ
เฮ้ยลง
เบอร์20เตะเข้าไปโอ้โหโด่งย้อยๆไปแล้วไปตกที่17ครับทีเด็ดออโต้เขี่ยออกมา แล้ว ส่งมาที่20ไปที่17แล้วครับทีเด็ดของหลักเมืองยิง บอลออกด้านข้างไปนะครับ ออกด้านหลังไปนะครับเข้าข้างตะข่ายนะครับ เอาละครับเล่นสั้นที่เจ้าพอสครับพอส ดึงบอลแล้วเสียบอลครับก็จิช่วยไว้ตรงกลางไม่มีใครครับนโมวิ่งย้อนกลับมาแล้วยิงเลยนะครับหลักเมืองเซฟไว้ได้ลีโอแล้วลูกนี้เจ้าพอสมงก็จิเอาบอลลงครับมาทางซ้ายซ้ายแล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามาติด46ครับ46ของหลักเมืองไปแล้วลากไปแล้ว ริมเส้นเข้ากลางมาแล้วถึงลีโอนะครับลีโอหัวตูมเดียวมาถึงบีทไหมหล่นมาแล้วจังหวะนี้บีทเอาบอลลงแล้ว นาโมไม่ถึงนะครับเป็นบอลเอ้าเป็นบอลของก็จีนะครับให้เจ้าพอดอีกรอบนึงนะครับพอดวิ่งมาแล้วบวกกัน3คนของหลักเมืองเอาคืนไปได้ หลักเมืองไหลมาติดตานะครับตาให้เจ้าพอดพอดของบอลมาตรงกลางแล้วหลุดเลยนะครับ3คนของสิงห์บ้านแพ้วไหลไปเจ้าบีทครับบีทหลุดแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้ ไม่ได้ประตูนะครับ หัวตูมเดียวขึ้นมาบอลเด้งจะข้ามหัวนะครับ46ของหลักเมือง ดึงลอดขาก็จิมาแล้วก็จิเหลี่ยมนี้เบียดแล้วให้เจ้าพอดเข้าไปกดดันครับ แล้วก็เคลียร์บอลออกไปนะครับหลักเมืองเอาเป็นบอลทุ่ม บอลทุ่มของหลักเมืองทุ่มมาให้17ครับแล้วจะคืนให้ก็จิสกัดไว้ได้ แล้วก็หลักเมืองนะครับทุ่มให้เบอร์20ครับคืนมา46แล้วเตะขึ้นไปติดกอจีนะครับกอจิเหลี่ยมนี้ครับบังไว้ได้นะครับบอลยังไม่ออกนะครับกอจิดึงมาหันหลังมาแล้วส่งออกมาครับติด46นะครับ แล้ว46หลักเมืองยกเข้าไปแล้วโอ้ไม่โดนใครแล้วครับออโต้กับลีโอไม่ให้เสียงกันนะครับเป็นหลักเมืองเอาบอลไปได้โยกเข้ากลางเหลี่ยมนี้เป็นของออโต้ครับของบอลนำมาได้แล้วหาเพื่อนไม่มีใครในจังหวะนี้ยังไงหน้าประตูตัวเองส่งให้หลักเมืองยิงเลยนะครับ แล้วลีโอบอมออกมาเด้งปั๊บข้ามหัวพอดีบีทเลยครับบีทไปแล้วจังหวะนี้พักอกแล้วยิงข้ามคาน
เน้นหน่อยดิ โอ้แจ๋วดี เอาเลยวิ่งดิกองหน้าต้องไล่แดนหน้าดิ
เอาครับตาตาขึ้นไปกดดันครับแล้วบอลออกมานะโมดักได้นะโม ขวามีซ้ายมีให้ย้อนหลังมา20หลักเมืองตัดได้แล้ว25ไหลมาติดออโต้นะครับออโต้บังไว้ได้แล้วจังหวะนี้เหลี่ยมออโต้ให้ตรงกลางไม่ถึงบีทแล้วยิงไกลจังหวะนี้ยังไงโอ้ข้ามคานออกไปนะ
เหมือนเดิม ยิงให้หน้าเหมือนเดิม ซ้ายซ้าย ตรงนี้
นะครับลีโอให้มาที่กอจินะครับกอจิของบอลมาทางด้านซ้ายแล้วยาวยาวไปแล้วนะครับแล้วยังปั๊มบอลไปได้ไปต่อแล้วโดนแย่งคืนมา46เอาบอลมาแล้วจะพอดเข้ามาช่วยไว้ แล้วตรงกลางออโต้เคลียร์ออกมากลางไม่มีใครเลยครับสิงห์บ้านแพ้วงัดมาครับหลักเมือง ยังได้บอลอยู่นะครับโอ้โหเคลียร์ไปด้านซ้ายตามาช่วยไว้ครับสิงห์บ้านแพ้วแล้ว ยังไงครับฟาว
ตาโทษเพื่อนด้วยตา ให้หน้าเลย เฮ้ยกำแพง
หลักเมืองครับยิงไกลมาแล้วมงโอ้บอลค่อยๆออกหลังไปนะครับ เดี๋ยวแบลบอลมาตั้งเตะนะครับ
เขาจะเปิดบอลแล้วเองไม่มองบอลนะ
เอาละครับลีโอ เปิดไม่ดีนะครับมาที่ต้านะครับตาเก็บบอลได้แล้วให้ตรงกลางไปที่ออโต้ออโต้ให้กอจิกอจิหันหลังให้ออโต้แล้วไม่ดีแล้วครับหลักเมืองเอาบอลไปออโต้เคลียร์ออกไปได้
ก็ต้องลงไปเยอะดิ
เป็นลูกทุ่มของหลักเมืองนะครับ
อันนี้เอาลง YouTube ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เอาลงเอาลง
แล้วหลักเมืองดึงไปด้านริมเส้นครับเตะอัดออโต้หันหลังเล่นแล้วครับตอนนี้ โอ้ยพอเตะตูดไปที
มีผู้หญิงด้วย
เอาละครับหลักเมืองจะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ
ใครแค่เท่านั้นเลย
แล้วก็ยกบอลมาตรงกลางแล้วก็จีโมมาโอบิดยังไงเคลียร์กลับไปให้ตาเฉยเลยแล้วก็จีเคลียร์มาได้แล้วตรงนั้นยังไงกระโดดหลบ ปล่อยให้ลีโอรับนะครับลีโอก็บอมยาวเป้าอยู่ที่นโมครับเด้งแล้วจังหวะนี้โอ้ ยังไม่ข้ามหัวครับนโมยังไงนโมยังไงนโมได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้ครับก็จีมือไม่ได้เหมือนกันครับ แล้ว21ของหลักเมืองส่งไปที่เบอร์20แล้วไปที่ออโต้ครับออโต้เคลียร์มาที่เจ้าพอร์ตเห็นนโมวิ่งเร็วเร็วเร็ว <laughs> อันหน้ามามองเพื่อนแล้วบอกไอ
ไอ้เหี้ยส่งอะไร
ไอ โอ้ยังนะครับยังไม่ออกเสียง โอเคครับหลักเมืองบอลมาตั้ง
ใครนามากัน
เสมอกันอยู่ครับ ใช่ตั้งแต่เล่นมายังเสมอมา3นัดแล้วแต่ว่ามีสกอร์ด้วย
เราเสมอหมดเลย
แล้วจังหวะนี้ครับปล่อยบอลมาถึงเจ้าบีทเอาบีทมาเล่นหลังเฉยเลยครับโอ้เมื่อกี้เล่นหน้าอยู่ดีๆ แล้วไปที่ตาแล้วครับตาไปเล่นกองหน้าแล้วครับจังหวะนี้ลากไปแล้ว <laughs> แล้วหลักเมืองเอาบอลคืนมาได้หลักเมือง46ดึงไม่ไปเสร็จตาครับ แล้ว ตาทุ่มให้ก๊อตจิครับเอาบอลลงแล้วของบอลไปตรงกลางแล้วให้ไปที่เจ้าบีทบีทคืนมาที่ออโต้ออโต้งัดโด่งโด่งข้ามไปถึงนโมไหมนโมไปแล้วด้วยความเร็วสูงสุดของนโมอืดไม่ทันนะ แล้วไหลบอลมาตรงนี้ครับหลักเมืองสกูถอยหลังพอดพักอกลงแล้วเลี้ยงขึ้นไปเองครับจังหวะนี้แล้วไป <laughs> แล้วยังไงครับจะเสียบอลไหมใส่ส่งไปที่ต้าตาก็หาบอลไม่เจอครับส่งมาที่บีทบีทมองนะโมให้นะโมแล้วจังหวะนี้ ตาวิ่งตามกดดันไปเอานะโมได้ไหมนะโมได้ไหมนะโมได้แล้วหมุน
กูไม่ได้นอน
แล้วบอลตรงนี้นะครับเป็นของกอจีนะครับเคลียร์ออกไปเป็นของหลักเมืองนะครับ หลักเมืองทุ่มเร็วให้เบอร์17นะครับทีเด็ดของหลักเมืองเลยนะครับ แล้วยังไงครับเคลียร์ออกไปได้
พี่เดินตรงนี้
26ของหลักเมือง
เนี่ยรั่วเหมือนเบสเลย
ใคร
เบอร์ 9
เบอร์ 9นะ
รั่วเหมือนเบสเลย
แล้วยกเข้าไปออกไปเลยนะครับ
เชื่อเป็นยกโอ้ยไอ้เหี้ย
เอาละครับแล้วหลักเมืองเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ยกชุดเลยนะครับ
บอกว่าน้องมันน่ารักเฉยๆกูไม่ได้ชอบไง
ไม่ได้ว่าอะไร ก็กูไม่ได้ว่าอะไรก็ล้อตัวทำไม
ไอ้ฟ้ามึงไม่มีบทอ่ะ
มันบอกว่าน้องมันน่ารัก
เฮ้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ โหแม่งไม่ความรักราชการ
เห็นไหมกูเปิดไมค์อยู่
แล้วมึงก็คุยกันไปเถอะ ไอ้พวกความรักอะไอ้พวกความรัก
นะเปลี่ยนยกทีมเลยของ หลักเมืองนะครับเปลี่ยนยกทีมสิงห์บ้านแพ้วเล่นกันสั้นๆที่ออโต้ครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาจากด้านหลังครับแล้วไหลไปที่บีทบีทได้แล้วจังหวะนี้ขวาของบีทจะโลกเข้าซ้ายหลุดเดียวซ้ายยิงไม่ได้ยิงว่าเรียบร้อย go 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 1-0ครับ มาแล้วครับลูกยิงของเจ้าบีทครับ โอ้กัปตันทีมของสิงห์บ้านแพ้วครับเจ้าบีทยิงเข้าไปครับ โยกเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยขวานะครับ เอาครับแล้วส่งชุดเล็กลงมาเลยนะครับ
เฮ้ย
เบสนะครับเบสจูเนียร์แล้วครับลงมาแล้วนะครับหลักเมืองไม่สนเล่นแล้วครับตอนนี้ แล้วโอ้โหสี่คนของหลักเมืองไปยืนกองแล้วหัวตูมขึ้นมาถึงเจ้าพอดพักอกลงมาแล้วเลี้ยงขึ้นไปโยกไปซ้ายแล้วลั่นยาวยาวไปแล้วไปถึงนโมนโมหมุนมาเห็นบีทให้ไหมให้ไหมให้ไหมลุ้นชิบหายเลยให้ไหมให้บีทบีทไหลมาที่พอดโยกไปซ้ายซ้ายแล้วยังไปซ้ายแล้วตรงนั้น3คนของหลักเมืองช่วยกันไว้นะครับ โอ้แล้วเตะมาติดจะพอดงัดกลับเข้าไปให้บีทยังไงเข้าให้นโมนโมเห็นก็จิยังไม่ให้ แล้วให้ก็จิเห็นเบสครับเบสได้บอลแล้วจังหวะนี้ไปแล้วให้ไปที่ตาต้า นึกว่าเลี้ยงขึ้นไปยิงตาต้าโอ้มาลุมมาต้มตาได้บอลแล้วขวาใส่ให้บีทบีทมองประตูไหลมาให้เจ้าพอดเหยียบบอลหนึ่งทีพอดยิงตรงกลางไม่เข้าครับกอจีครับกอจียิงมั้งครับโอ้ติดครับไปที่พอดยิงผู้รักษาประตูปัดไว้ได้โอ้
แล้วมึงดูหลังกูขึ้นไปนู่นอ่ะ
เป็นเกมลุกที่สุดยอดเลยครับลูกนี้
เบส
แบตกูเหลือ 20
ถอยหน่อยเบสเหี้ย
เบสขึ้นไปยิงเลย <laughs> แล้วพอเปิดไปตรงกลางไหลไปถึงนโมนโมหวดไม่โดนอะไรนะครับแล้วตรงนี้ครับเป็นของกจิยิงไกลแล้วต้องเรียบร้อย go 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 2-0ครับโอ้ ลูกที่2เป็นของกจิครับ โอ้ ดูท่ากังนำสไตล์ด้วย โอ้
ลูกแรกเลยนะตั้งแต่เล่นมา สวยจัดไกลด้วย
นะครับหลักเมืองส่งคืนมาแล้วนะครับเล่นแล้วนะครับหลักเมืองโยกไปซ้ายซ้ายแล้วส่งไปซ้าย34เซตตาครับมาตรงกลางบีทได้บอลแล้วให้พอสดึงมาซ้ายแล้วเข้าขวาแล้วติดอีกแล้วครับ พอสแทงให้บีทติดนะครับบอลลั่นออกมาเป็นของกอจีครับกอจีเก็บบอลแล้วเห็นเบสครับดึงยังไม่ให้เบสไปแล้วนะครับเบสเก็บบอลส่งให้ตาต้าต่อครับตาต้า ไหลมาทางนี้ครับโอ้สวยเลยครับจังหวะนี้ครับมาที่พอสครับเล่นกันเต็มพื้นที่แล้วพอสโยกเข้าซ้ายซ้ายแล้วไปซ้ายหลุดไปแล้วครับเห็นบีทข้างหน้าโอ้จะสะดุดยอดยากครับโอ้ ยังไปต่อได้เจ้าพอสโอ้โดนสกัดออกไปนะครับร่างกายมันไม่ไปนะครับแต่ใจไปบอลยังไม่ออกนะครับ อันนี้พอสเข้ากลางครับแล้ว6คนของ หลักเมืองกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วทุ่มไปข้างหน้าให้เจ้าบีทข้ามหัวไปแล้วถึงผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตูของหลักเมืองไม่รู้จะส่งให้ใครครับเพราะข้างหน้าไม่มีบอมยาวๆมาก็จีวิ่งตามมาครับปล่อยออกไปเลยปล่อยไปแล้วครับเอาเป็นบอลทุ่มนะครับ
โอ้ย
เอาเป็นบอลทุ่มครับ
ผมคาใจกับคุณครับ น้องน้องวิ่งมาไม่เตะบอลทำไม
เอ้ยกรรมการเขาต้องไม่โดนบอลอยู่แล้วครับ เอาทุ่มให้พอสนะครับ พอสไปได้แล้วครับสิงห์บ้านแพ้วยังไงครับใส่ก้อยไปที่เจ้าบีทถึงไหมถึงเจ้าบีทบีทหันเข้าขวายิงโค้งเรียบร้อย3-0แล้วครับลูกยิงลูกที่2ของเจ้าบีทนะครับ
แฮตทริกแล้วน้อง
โอ้
ไปลูก
นี่ สองคู่หูนะครับ
ไหวป่ะไม่ไหวให้คนอื่นเล่นบ้างก็ได้นะ
นะครับหลักเมืองเอาบอลมาตั้งครับ28ของหลักเมืองเตะไปเจ้าพอสสกัดไว้ได้นะครับเป็นบอลของเจ้าบีทบีทให้พอสพอสล็อกมาซ้ายซ้ายให้บีทบีทเข้ากลางไปที่นโมนโม first touch แล้วหันไปข้างหน้าโยกเข้ากลางตรงกลางยังไงดึงบอลคึงบอลสับขาหลอกตัวเองแล้วดึงมา แล้วยังไปต่อได้ครับ ลูกไถเอาคืนก็จีมาง่ายๆครับก็จีเห็นเบสครับก็จีเห็นเบสครับเอาให้ไปที่ตาต้านะครับตาต้าดึงเข้ากลางแล้วออกมาตรงนี้ตรงกลางยังไงแล้วหลุดไปเฉยเลยครับไม่น่าเชื่อบีทเอาบอลไปได้โล่งแล้วคนเดียวบีทแฮตทริกไหมแฮตทริกไหมยิงแล้วก็เรียบร้อย4-0ครับโอ้เป็นแฮตทริกของเจ้าบีทนะครับแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับโอ้ เป็นชัยชนะของสิงห์บ้านแพ้วนะครับ โอ้ก็จี1ประตูนะครับ บีท3ประตูนะครับโอ้ โอ้สุดยอดไปเลยครับ
ไหนรูปเหรอ นี่
โอ้สุดๆไปเลยครับ สำหรับแมตช์นี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูแมตช์ต่อไปกันนะ